เฮ้ยที่ผมกำลังช่วยคุณอยู่นะช่วยช่วยป้าแล้วคุณเนี่ยออออใส่ก่อนโอ๊ยอะไรเนี้ยโอ๊ยเจ็บเจบคุณคุณรีบใส่กระดุมเร็วเข้าเร็วๆสิอ่ะเอาเลยเฮ้ยคุณเอาลูกฉันไปไหนเอาลูกฉันไปไเดี๋ยวก่อนที่คุณเชื่อผมลูกคุณกำลัตงตกในอันตรายนะ สาไว้กับผมนี่แหละปลอดภัยสุดแล้วอันตรายแหละคุณก็พูดมาดิตอนนี้ผมพูดไม่ได้เอาเป็นว่าผมก็กำลังช่วยคุณยูลูกฉันลูกนี่คุณเห็นผู้หญิงเข็นรถเข็นเด็กผ่านมาทางนี้ปะอ่าไม่เห็นค่ะแน่นะแต่ผมเห็นว่าเขาเข็นผ่านทางนี้อ่ะไม่ฉันไม่เห็นนะคะไม่เห็นจริงๆค่ะ แน่ใจนะแน่ใจค่ะไม่เห็นจริงๆค่ะโหหเว้ยัลอลครับนายผมคาดกับสองแม่ลุกนะครับครับนายผมจะรีบหาให้เจอสวัสดีครับนายถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฉันไปก่อนนะคะอย่าให้รู้นะว่าโกหกอะ ด้วยค่ะผมบอกคุณแล้วว่าผมกำลังช่วยคุณอยู่อ่ะคุณปลอดภัยก็ดีแล้วครับผมว่าคุณรีบเอาลูกคุณกลับบ้านได้แล้วขอบคุณนะคะแล้วอีกคนนึงหายไปไหนอะคะอ๋อผมให้น้องชายผมไปตามตำรวจนะครับผมว่าคุณรีบไปจากที่นี่ดีกว่านะครับเดี๋ยวมันตามมาผมเองก็ต้องรีบเหมือนกันอนะ่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณเองก็ระวังตัวไว้ได้วยนะครับผมว่ามันยังไม่ไปไหนหรอกครับค่ะฉันจะระวังนะคะครับ ฉันว่าแล้วว่าแกต้องโกหกโกโกหกอะไรอะ่ะฉลาดน,านักนะแกอย่าทำอะไรฉันกับลูกเลยนะฉันขอร้องนะไม่ได้หรอกนายฉันอะสั่งใหม้มาเอาตัวแกกับลูกไปนายนายเหรอนายไหนอย่าถามมากเห็นรไปอย่าตุกติกนะ เฮ้ยัไงบ้างวะหลับปุ๋ยเลยพี่เนี่ยตาแกรีบเอาเด็กเนี่ยไปได้ละนะก่อนที่แม่มันจะมาเจอเข้า๋ยวชันตามไปโอเคพี่ได้เด็กมาแล้วเอาไงต่อพี่จะไปยากเลยวะก็ไม่ขายเฮ้ยจะดีเหรอพี่ยังไงเด็กคนนี้ก็เป็น แกจะเก็บวันไว้ทำหอ,อกไงวะฮะเอาไปขายก็ดีแล้วเนต้าแกลืมไปแล้วไงไอเด็กเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราสองคนดิ่งลงเหวเค okay, พี่ขายก็ขายเออเลือกได้ดีเอาเป็นว่าเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาเห็นโอ้รีบพวกแกมาได้ไงวะมีพี่ตั้มรู้แผนพวกเราเหรอ ทีแรกฉันก็ไม่รู้หรอกจนคนของฉันพาบิวมาเท่านั้นแหละฉันถึงได้รู้ความชั่วของพวกแกสองคนน้องเลวบ้านหลังนี้มันสบายดีไหมหบิวตั้มนี่คุณสั่งให้ลูกน้องคุณทำเรื่องนี้เหรอใช่ผมเป็นคนสั่งเองเล่นบ้ารของคุณ เลวที่สุดเลยเฮ้ยหยุดเสียมารยาทกับเจ้านายฉันได้แล้วไม่เป็นไรนี่แฟนเก่าฉันเองครับไม่ต้องห่วงหรอกบิวผมไม่ทําอะไรคุณลูกหรอกแล้วคุณจับพวกเรามาทําไมก็แล้วทำไมคุณไม่ให้ผมเจอหน้าลูกบ้างล่ะแล้วทําไมฉันจะต้องให้เจอด้วยนี่ลูกฉันนี่ก็ลูกผมเหมือนกันคิดว่าผมไม่รู้เหรอบิวว่าเด็กคนนี้เป็นลูกผมทําไมอบิวทําไมคุณท้องอถึงไม่บอกผมพพ่อแม่คุณไม่ชอบที่ฉัน แล้วทำไมคุณต้องทำตามด้วยล่ะก็เพราะว่าฉันมีศักดิ์ศรีไงพ่อแม่คุณหาว่าฉันจะมาจับคุณฉันก็เลยยอมเลิกแต่พอฉันเลิกกับคุณมาได้ไม่นานฉันก็รู้ตัวว่าฉันท้องก็ถ้าคุณยอมบอกกันบ้างอะผมก็จะไม่ทิ้งคุณเลยคุณรู้ไหมผมเข้าใจมาตลอดว่าคุณอยากเลิกกับผมเพราะคุณมีคนอื่นอะเรื่องมันก็ผ่านมานานละอย่าลื้อฟื้นเลยฉันกับลูกอยู่กันได้อยู่แบบลำบากเหรอ ถึงฉันจะลำบากแต่ฉันก็ภูมิใจที่ฉันเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีได้ขอผมดูหน้าลูกหน่อยนะบิวอย่าใจร้ายกับผมนักเลยเฮ้ยไอ้นักลูกฉันหายไปไหนวะผมผมไม่รู้ครับนายผมพาผู้หญิงมากับรถเข็นเด็กอะผมไม่ได้แวะที่ไหนเลยทำงานภาษาอะไรวะ ผมขอโทษครับนายตั้มคะมีผู้ชายสองคนมาช่วยฉันจากคุณค่ะเขาเอารถเข็นไปแป๊บหนึ่งก่อนที่ฉันจะไปตามรถเข็นกับลูกคืนค่ะไปไปไม่ได้ไม่มีใครรู้แผนว่าผมจะเอาคุณกับลูกคืนมานอกจากคนในครอบครัวผมพ่อแม่คุณหรือเปล่าคะไม่ใช่ท่านเป็นคนบอกเองว่าอยากเจอหน้าหลานและยังเป็นคนบอกให้ไปรับคุณมาอยู่ด้วยกันมันเป็นคําขอจากท่านด้วยซ้า สองคนนี้แหละค่ะที่เป็นคนเอาลูกฉันไปคุณแน่ใจนะแน่ใจค่ะสองคนนี้แหละค่ะงันผมรู้แล้วว่าลูกเราอยู่ที่ไหนนี่พวกแกทำกับฉันแบบนี้ได้ไงวะฉันเป็นพี่พูกแกนะเว้ย แล้วไงวะฮะแกเป็นพี่เนี่ยแกต้องได้สมบัติเยอะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอได้ยินจะถายเด็กบ้านมาแย่งสมบัติไปจากฉันอีกหรอไม่ยอมหรอกเว้ยใช่ผมได้ยินพ่อแม่บอกว่าจะยกสมบัติให้หลานคนแรกของตระกูลทั้งหมดถ้าเป็นอย่างนั้นพวกผมทะท่า,า,าไงนี่พวกแกก็เลยคิดว่าจะเอาลูกฉันไปขายงั้นเหรอเออแล้วก็เกือบสําเร็จแล้วด้วยนะพวกคุณนี่มันเลวจริงๆเลยนะแกหุบปากไปเลยแกไม่เสร็จแล้วมาด่าฉันน,นางกระจกแกเองเนี่ย ไมอยากได้สมบัติตัวสัตว์ไม่ใช่อะใครบอกคุณถ้าฉันอยากได้เนี่ยฉันบอกตั้มไปนานแล้วว่าฉันท้องแต่ถึงฉันอยากได้สมบัติให้ลูกฉันจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ผิดเพราะลูกฉันเป็นทายาทของตั้มแต่จะเอาไปทั้งหมดแบบเนี้ยแล้วคนอื่นล่ะคิดว่าฉันจะเอาไปทั้งหมดหรอฉันกับลูกไม่ได้โลภมากนะแล้วพ่อแม่คุณเนี่ยก็คงไม่ใจดํากับลูกแท้ๆของตัวเองเหรอกผู้แกอยากรวยอยากมีเงิน ทนที่จะช่วยกันบริหารงานเนี่ยกับเอาแต่เที่ยวเล่นใช้เงินแล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยวะฮะจะแบมือของเงินพ่อแม่ตลอดนี่เหรอไอพวกไม่มีหัวคิดเออไหนๆก็รู้ความจริงหมดแล้วเนี่ยบอยใช้ไก่ตาไปได้ยังฮะคงจะไม่ได้วะ่ะเฮ้ยพี่หมายความว่าไงจะจับพวกผมเหรอทำผิดก็ต้องชดใช้กรรมเว้ยเฮ้ยพี่นี่เราเป็นพี่น้องกันนะฮะพี่จะจับผมได้ยังไงฮะผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่ ผมผมพีดไปแล้วพี่พี่อย่าจับผมเลยพาตัวไปเลยครับคุณตำรวจเฮ้เเยเฮ้ยเฮ้ยเบลเวยเฮ้ยนี่กล้าทำกับน,น้องตัวเองขนาดนี้นเเลยหรอวะฮะพวกแกแตะต้องฉันเนี่ยฉันไม่ว่าเว้ยแต่จะมาแตะต้องลูกฉันฉันไม่ยอมเอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจปากไว้ก่อน,นขอผมอุ้มลูกหน่อยได้ไหม เลยนะคะคจริงเหรอบิลกลับมาอยู่ด้วยกันเถอนะแต่ว่าพ่อแม่คุณผมบอกแล้วไงว่าพ่อแม่ผมโอเคแล้วท่านอยากจะขอโทษบิวด้วยซ้ำที่เคยเข้าใจบิลผิดอะอันที่จริงอะฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะแล้วฉันก็อยากให้ลูกของฉันเนี่ยมีพ่อเหมือนกันถ้างั้นเรากลับมาเป็นครอบครักันเถอะนะ ผมจะจัดงานแต่งให้คุณอย่างสมเกียรติเลยไม่เป็นไรคะ่ะมีลูกแล้วเนี่ยจะจัดงานให้มันเลืองไมเอาดีจะตายเป็นงานแต่งของพ่อแม่ที่มีลูกร่วมยินดีด้วยเนี่ยตกลงว่าไงพูดขนาดนี้ละยังไม่รู้อีกเหรอซื้อบริงเอาเอาบิวเอาบิวตก,ตกลงว่าไงอะโอเคไหม ตรงงไหมบิวโอเคนะโอเคจริงนะ